รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม เป็ดพะโล้กอหัวไก่ สูตรยาจีนโบราณ เปิดจำหน่ายทุกวัน ริมถนนสายนครปฐมราชบุรี ทั้งสองฝั่งทาง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่ เปิดจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวเป็ดและเป็ดพะโล้กอหัวไก่ พร้อมอาหารตามสั่งทุกเมนู เปิดบริการทุกวันที่มอกล้วยไข่ไตรตรึงกำแพงเพชร
สวัสดีครับ ผมเสียบัตรกอหัวไก่นะครับ พบกันเช่นเคยครับ ช่วงทัวร์ทำกินครับ วันนี้มาพบกับพิธีกรคนใหม่ครับ น้องชายผมเองครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสุรสสอดแสงอรุณงาม สุรสฟาร์มครับผม
วันนี้ผมจะพามาชิมโต๊ะจีนที่อร่อยที่สุดในนครปฐมครับ วิสูตรโภชนาการนครปฐมครับ
โต๊ะหรูดูมีระดับ
วันนี้เราไปชิมอาหารกันเลยดีกว่าปะ
อ้าวมันมีผู้ช่วยอีกสองคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอย่าไปรอมันเลยไอตัวประหลาดไปไป
อ้าวไม่รอเหรอ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยพี่เฟิร์น
อะไรคะ
อีเฟิร์นคิดดูเป็นเจ้านายแท้ๆป่านนี้ยังไม่มาเลยนะเมื่อกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
อุ้ยตายตายอย่างนี้เขาเรียกว่าเช้าชามเย็นชามเหรอคะ
ใช่ไม่ได้
เจ้านายต้องเป็นหลักนะคะต้องมาตอนก่อนเขา นี่ให้เรามาก่อนแล้วเขาพาเรามาทำอะไรคะเนี่ย
เขาบอกจะมาร้านโต๊ะจีนโภชนาที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐม
วิสุทธ์เนี่ยนะ
โอ้ยวิสุทธิ์โภชนานครปฐม
ตายอกอีเปิดจะแตก
ทำไมเหรอ
โต๊ะจีนนี่เขาชื่อดังนะคะว่าอร่อยมากค่ะ
มาโต๊ะจีนเราต้องกลมกลืนเป็นจีนให้ได้
อุ้ยแต่คุณมีเขานะคะ หายค่ะคุณมีเชื้อไหมคะเนี่ย
ว่ามีเชื้อนะ
เชื้อคนจีนเหรอ
เชื้อโควิดไป หายแล้ว
เชื้อคนจีนเหรอคะ
เชื้อจริง
คุณพ่อ
คุณพ่อนี่ใช้แส้คุณแม่ใช้โซ่
ทำไมใช้โซ่ล่ะคะ
เอาไว้ล่ามพ่อต้องเมาแล้วออกนอกบ้านเดี๋ยวกลับไม่ถูก
โอ้ยงั้นพ่อคุณมาเลอะเทอะแล้วค่ะโอ้ย
คนจีน
คนจีนค่ะดูผิวค่ะ
โอ้โห
ผิวเหลืองตาเหลืองเลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้แน่นอนเลยดีซ่านฮะ เป็นคนจีนพูดจีนได้
ได้ค่ะ
อ่ะลองสักนิดหนึ่ง
อะไรคะ
เอาอย่างน้องสาว
อาหมวย
<laughs> น้องสาว
อาหมวย
น้องชาย
อาตี
พ่อ
เตี่ย
เตี่ยของเตี่ย
กง
กงของกงของกง
ซุปเปอร์กง
ว้ายมีที่ไหนล่ะ
มาหลายกงเหลือเกินดิ
ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมคุยกันนี่แบบมีซุปเปอร์กงเข้ามาด้วย
โอ้ย
เราไปข้างในกันดีกว่า
ไปดูที่ว่าเขาจะได้รู้เรามาก่อนเรามาก่อน
เรามาก่อน
ไปกินโต๊ะจีนค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะจีนหรูดูดี
มีระดับนะครับ แล้วก็นี่ก็มาเจอเถ้าแก่โต๊ะจีนนะครับพี่วิสูตรครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม วิสูตรโภชนาการโต๊ะจีน จังหวัดนครปฐมครับผม
เฮียวิสุทธ์ครับ ในเมื่อเราสร้างขึ้นมาพัฒนา นี้ผมอยากรู้ว่าเมนูใหม่ๆอ่ะมันมีอะไรจุดขายบ้างครับ
ครับผมโต๊ะจีนนี่มันก็ผสมผสานนะครับเมนูใหม่ เมนูโบราณเมนูใหม่ของทางร้านเราก็นี่เลยครับ signature เลยครับ
อ๋อ
เป็ดกรอบ
อ๋อไปกรอบ
จากสมบัติฟาร์ม
ครับครับ
นะครับนี่ตอนนี้ออกไปนี่ผู้คนรับทานนี่ชอบใจกันมากเลยครับ
ครับนี่ของสมบัติฟาร์มน่าทานนะครับแล้วมีของสุรสฟาร์มบ้างไหมครับ
โอ้มีเลยครับนี่เลยครับนี่เป็ดอบสมุนไพร
อ๋อ
นี่ก็ไม่นี่ก็
นี่ก็เมนูใหม่
ครับนี่ก็แขกที่มาทานอาหารแล้วก็ชื่นชอบไม่แพ้เป็ดกรอบเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับเฮียนี่ผมอยากรู้ว่ามีสมบัติฟาร์มสุรสฟาร์มแล้วเมนูอย่างอื่นอ่ะเฮียมีอะไรแนะนำมั้ยเฮียแนะนำได้เลยครับแนะนำได้เลย
ครับผม จะแนะนำอย่างนี้เลยนะครับคือหอยจ้อหมูนะครับถ้าแถวชลบุรีเขาจะมีหอยจ้อปูถ้านครปฐมก็จะเป็นหอยจ้อหมูทำจากหมูสามชั้นกุ้งแล้วก็มันแก้วแล้วก็ส่วนผสมก็พริกไทยธรรมดาธรรมดานะครับก็คือเป็นเมนูที่โบราณโบราณหน่อยแต่โต๊ะจีนมันต้องผสมผสานครับเมนูใหม่เมนูเก่าแล้วคนตอนหลังเขาก็จะมาทานเมนูโบราณโบราณแบบนี้ครับผมแล้วก็นี่เลยครับเป่าฮื้อ
โอ้
เป็นตัวเป็นๆเลยครับเนื้อแน่นๆเป่าฮื้อน้ำแดงครับจากทางร้านเรานะครับตัวนี้ก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือชา แล้วอีกอย่างครับเมนูนี้หายากทานยากมากนะครับเมนูปิงทะเลน้ำแดงนะครับ
โอ้โห
เป็นเมนูที่ทำยากที่สุดในบนโต๊ะอาหารนี่เลยกว่าจะทานได้ต้องต้มเป็นเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับกว่าจะขึ้นมาทำได้นะครับก็ถือเป็นเมนูที่ทำยากแล้วก็อร่อยครับ ทานแล้วหายปวดหลังครับเมนูนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ signature อีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านผมเนี่ยมีชื่อมากเลยก็คือกุ้งสามรสครับซึ่งเป็นกุ้งใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
โอ้โหกุ้งตัวใหญ่
มาจากสุราษฎร์ธานีสั่งพิเศษไซส์เบอร์หนึ่งเลยครับ
ครับเฮียผมว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วโอ้เดี๋ยวลองมาชิมเลยดีกว่า แต่สุรสมา
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่ สูตรยาจีนโบราณ เปิดจำหน่ายทุกวัน ริมถนนสายนครปฐมราชบุรี ทั้งสองฝั่งทางก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่ เปิดจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวเป็ดและเป็ดพะโล้กอหัวไก่ พร้อมอาหารตามสั่งทุกเมนู เปิดบริการทุกวันที่มอกล้วยไข่ไตรตรึงกำแพงเพชร
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่อาณาจักรของเสี่ยตีแล้วครับเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเป็ดครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ เพราะว่าที่ผมทำเนี่ย เราก็เลี้ยงเป็ดทีแรก
ครับ
ก็มีคนมาแนะนำว่าเลี้ยงเป็ดอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้หรอก
อ่า
มันต้องมีขุดบ่อผมก็เลยขุดบ่อมา ผมก็อาศัยหญ้าที่คันบ่อเนี่ยก็เลยซื้องัวมาเลี้ยงครับเสี่ย
โอ้ต่อยอด
ครับครับ
แล้ววิธีการเลี้ยงเป็ดอะครับวิธีการเลี้ยงเป็ด
อ๋อก็
เราทำยังไงไม่ให้แบบว่า
ผมแนะนำเลยนะเกษตรกรนะถ้าเลี้ยงเป็ดนะต้องเล้าลอยครับ
สูญเสีย อ๋อใช่แล้วเพื่อ
อืม
แล้วก็เราต้องดูแลโรงเรือนบ่อยๆ
ว่า อ๋อเอ๊ะเล้าลอยทำไมต้องเป็นถึงเล้าลอยครับ
ความสะอาดนะ
เพราะว่าพวกเนี้ยมันมีแก๊ส
อ๋อ
แล้วเป็ดมันสุขภาพเป็ดมันจะไม่ดี
ครับครับ อ๋อ
เรื่องน้ำหนักด้วยโรคด้วย
โอ้ ดีมากเลย
ธาตุเป็ดมันธาตุร้อนนะ
ใช่ครับ
อืม
ผมจะเน้นเล้าลอยหมดเลย
โอ้เล้าลอย
อืม
เล้าลอยครับ
โอ้ได้ลม
เล้าน้ำเล้าลอยอ่ะ
ได้ลมแล้วได้น้ำ
ใช่ครับ
โอ้
แล้ว
ใช่
ห่วงจุ้ย
ไอ้เล้าลอยนี่คือเราพวกนี้เรามันต้องให้ยาไหมครับอย่างนี้
ตั้งแต่ผมเลี้ยงกับเฮียบัตรมาผมไม่เคยให้นะ
โอ้ไม่ได้ให้ยาครับ
ครับ
อืม
โอ้
ครับครับ
เป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่
พอแล้วกินแล้วมันก็แบบไม่มี
ไม่มีครับ
มันไม่มี
ดูแลฟาร์มให้มัน
โรคเลิก
เออ
สะอาด
ครับแต่เราต้องเน้นเรื่อง
ให้แล้ว
เออ
ความสะอาดอย่างเดียว
โอ้ได้ความรู้ดีมากเลยอะครับ
บางที่อ่ะ เลี้ยงอ่ะไม่ประสบความสำเร็จเพราะ
อืม
เราไม่ได้เน้น เรื่องความสะอาดครับ
ความสะอาด
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะสูญเสีย
เอออืมได้ อืม
ใช่ครับใช่
อืม
อ๋อเกิดป่วย
แล้วมันมีขั้นตอนยังไงครับถ้าเราเลี้ยง
อืม
ผมจะให้ลูกน้องแหละ2-3 วันผมจะฉีดเล้า
อืม
ตลอดเลย
ฉีดล้างอ๋อ
อืมอืม
แล้วก็ขี้นี่ให้ปลา
ให้ปลาครับ
อืม
มันก็จะเป็นประโยชน์ไม่งั้นมันก็จะติดอยู่ บนเล้าอ่ะ
อ๋อ
โอ้ประหยัดค่าอาหารปลา
ใช่ครับ
คือเราไม่ต้องปลาไม่ต้องให้อาหาร ถ้ามันปลาเนี่ยถ้ามีขึ้นมีลงเงี้ยเราเลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีก็เป็ดลงอย่างเงี้ยเฮียตี้
อ๋อ ถ้า เราเลี้ยงปลาน้ำหนักครับช่วงไหนถูกเราก็ไม่ขายครับเราก็เลี้ยงเพราะว่า
เพราะเรามีอาหารให้กินใช่ไหม
เรามีขี้เป็ดให้กิน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ไม่ขายครับ
เผลอๆเป็ดจะไปกินขี้ปลาไหมเนี่ย
ก็เป็นความรู้อีกอย่าง
<laughs> ผมยังสงสัยอยู่ผม
เสีย
ฮะ
จะมาศึกษาใช่ไหม เดี๋ยวถ้าก็พาเสียไปดูกัน
ครับก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยชัดสายเปย์ ที่มาร่วมรายการเรา แล้วก็ขอบคุณเสี่ยตี
ครับครับ
คลายเครียดก่อนเย็น
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานดร.กอหัวไก่ด้วยครับ ขอบคุณกัญชาด้วยนะฮะขอบคุณทีมงานกัญชาเจน
จุฬาปักเป้า
เก็บมึงอย่าเล่นตัวได้เลยรูปร่างอย่างมึงหาผัวยากกูจะบอกให้ ผู้หญิงสมัยนี้นะ ถ้ารูปร่างอย่างมึงนี่หาผัวยาก หนึ่งอะไรรู้ไหม
อะไร
ผิวก็ดำสองหน้าผากแค่เนี้ย
สัก
ผู้หญิงนะถ้าหน้าผากเล็กอะไรก็เล็กไปหมดใช่ไหมคะผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่หน้าผากใหญ่ๆค่ะ
ทำไมเหรอ
ถ้าหน้าผากเปิดขนาดนี้นะเปิดปั๊บหาผัวได้ปุ๊บเลยล่ะ
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
กูเถียงตายห่าเลย
มึงเถียงทำไม
เมียกูที่บ้านนะประทานโทษ
ทำไมคะ
หน้าผากอย่างนี้มาถึงกลางกระหม่อมเลยโอ้ยแม่งยิ่งกว่าแมงจูอีก
โอ้โหแล้วเป็นไง
มีแค่4 นิ้ว
มีเล็กนิดเดียวอ่ะ
แถบเดียว4 นิ้ว มึงคิดดู2 แถบขนาดไหน
แล้วมันเดินยังไงคะ
แม่งไปอย่างนี้แหละ
โอ้โห มันคงจะคับซอยมาแล้วเนาะ
ไอ้ที่ตัวปูสองคณะใช่ไหม รับจ็อบหน้าดู
ไม่ใช่หรอกกูว่ายายขาอยากให้กูโปยมันนะ ไอ้นั่นก็จะให้โปยคนนึงบอกอย่าไปโปยอย่าไปโปย
หนู มีผัวยังจ๊ะ
ยังไม่มีค่ะ
อะไรเอาไม้จ่อปากเลย
ยังไม่มีเลยค่ะ
เป็นตลกอย่ากลัวไม้ลูกขอโทษนะคะเดี๋ยวนี้ตลกใหม่นักร้องใหม่กลัวไม้ค่ะเพราะไม่เคยสัมผัสกับอะไรที่เป็นดุ้นๆนะคะ เอาจริงๆจะบอกให้นะคะนักร้องสมัยใหม่เนี่ยถ้าหากนักร้องที่ไม่เคยร้องเพลงเพิ่งร้องเพลงแรกๆนะจับไมค์มันจะจับอย่างเงี้ย มันกลัวไมค์เพราะไม่เคยสัมผัสอะไรที่เป็นรุ่นๆแต่ร้องเพลงมาสักปีนึงนะ
ยังไง
เริ่มจับอย่างนี้แล้วค่ะเริ่มคุ้นค่ะ
อันนี้1 ปี
ถ้า2 ปีนะคะ
2 ปี3 ปีต่อมา
ไม่ค่าใครจะแตะ
อ๋อ3 ปีต่อมา
ร้องเพลง
เล่นโชว์ลูกนะมึงเนี่ย
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม เป็ดพะโล้กอหัวไก่สูตรยาจีนโบราณเปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนสายนครปฐมราชบุรีทั้งสองฝั่งทางก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวเป็ดและเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งทุกเมนูเปิดบริการทุกวันที่มอกล้วยไข่ไตรตรึงกำแพงเพชร
สถาบันส่งเสริมสินค้าเกษตรนวัตกรรมกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมรับชมการถ่ายทอดสดพิธีประกาศรางวัลโครงการสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรนวัตกรรมสู่ตลาดสากล AgriPlus Award 2022 เกษตรสร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างเสริมผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนั้นผู้ที่ผ่านการเข้ารอบจะได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทพร้อมโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์ต่างๆของสถาบันส่งเสริมสินค้าเกษตรนวัตกรรมกรมการค้าต่างประเทศอีกด้วยร่วมชมร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบการประกวดทั้ง 20 ทีมผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook AgriPlus Award ได้ในวันที่ 21 กันยายน 2565 ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึงเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยจัดกิจกรรมวงล้อแห่งความคิดถึงผ่านเว็บไซต์ tourismthailand.org/thailandmissyou ชวนหมุนวงล้อรุ้นรับ voucher ราคาสุดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยมีแมทธิวดีและน้องเดมี่ดีนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ท่องเที่ยวโดยวงล้อแห่งความคิดถึงลุ้นรางวัลกันได้ทุกวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 18 พฤศจิกายน 2565
เราก็ได้มีการทำงานบูรณาการกันนะคะกับหลายภาคส่วนนำเสนอนะคะแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษในทุกๆวันศุกร์นะคะเราจะมีวงล้อที่เรียกว่าวงล้อแห่งความคิดถึงผ่านเว็บไซต์ของททท tourismthailand.org Thailand I miss you นะคะก็จะได้ราคาพิเศษมากๆเริ่มต้นที่9บาท99แล้วก็ที่พักฟรีทุกวันที่ไม่ใช่วันศุกร์ก็จะมีการนำเสนอดีลราคาพิเศษให้กับทุกๆคนที่มีความสนใจในแต่ละกิจกรรมและน่าจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางไม่ต่ำกว่า 500,000 ถึง 1 ล้านคนครั้งน่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 40-50 ล้านบาทค่ะ
สสปน.หรือ TCEB จับมือสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทยโชว์ผลงานคว้า 3 งานประชุมนานาชาติด้านวิศวกรรมไฟฟ้าพลังงานจัดใหญ่ใน 3 เมืองไมซ์ไทยต่อเนื่อง 3 ปี งาน IEEE PES APPEEC 2023 ที่เชียงใหม่ปี 2566 งาน IEEE ISC2 2024 ที่พัทยาปี 2567 และงาน IEEE PES GTD Asia 2025 ปี 2568 ที่กรุงเทพมหานคร คาดดึงผู้ร่วมงานจากทั่วโลกรวมกว่าหมื่นคน สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า 837 ล้านบาท มั่นใจเมืองไมซ์ไทย พร้อมรองรับงานเพิ่มต่อเนื่องตลอดปี สะท้อนความพร้อมของไทยในด้านวิทยาการไฟฟ้าและพลังงาน ต่อยอดสู่การดึงงานระดับโลก
ก็คงจะเป็นเรื่ององค์ความรู้ที่เรานำเอาผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมารวมตัวกันนอกเหนือจากในเชิงเศรษฐกิจเนื่องจากว่านานาชาติจะต้องเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว ผู้ที่มาร่วมประชุมก็จะสามารถหาประสบการณ์ส่วนตัวได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วย
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะเรอิสริยะอภิชัยค่ะขณะนี้เราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าสวัสดีจ้า
หลวงตาคะมีคำถามเช่นเคยนะคะหลวงตา
จ้า
คุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่าทำไมเขาทำบุญเขาเป็นคนดีและดวงเขายังไม่ดีสักทีไม่มีโชคไม่มีลาภเลยล่ะคะหลวงตา
อ๋อเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนบางคนเนี่ยก็ทำบุญอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาตั้งใจทำบุญแต่ถ้า บางคนก็ดังที่พิธีกรได้กล่าวได้ถามว่าทำไมจึงไม่ค่อยมีโชคมีลาภจริงๆนะแม้แต่ที่เรามีลมหายใจอยู่นี่ นะมีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ด้านนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภแล้วนะโยมนะยิ่งถ้าลมหายใจของเราเนี่ยหายใจด้วยสติสัมปชัญญะหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาทนนี่เป็นโชคลาภอันประเสริฐเลิศกว่าลาภใดๆทั้งสิ้นบางคนก็คิดว่าจะต้องได้ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงนั่นเป็นลาภที่ไม่มั่นคงไม่ยืนยงไม่ถาวรเพราะว่าเขาเรียกเป็นทรัพย์สมมุตินะทรัพย์สมมุติไม่มีอะไรประเสริฐสุดเท่าอริยทรัพย์อริยทรัพย์คือบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราทำเนี่ยอาจจะด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่าแม้แต่มากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตจิตเป็นกุศลนี่เป็นลาภประเสริฐอโรคาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นลาภเนี่ยมันมีทางเขาเรียกทางโลกและทางธรรมท่านั้นลาภทางโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนแต่เราท่านทั้งหลายก็หวังว่าจะได้ฉะนั้นลาภที่เลิศประเสริฐสุดก็คือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีสติสัมปชัญญะ นะหายใจเข้าหายใจออกมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี่ว่าเป็นลาภที่ยืนยงคงทนถาวรแน่นอนแล้วก็เมื่อล่วงลับดับจิตสามารถจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้แต่ว่าลาภอย่างที่เราหวังว่าจะได้ โชคลาภจากการซื้อลอตเตอรี่จากการ เล่นการพนันอะไรก็ดีนั่นเขาเรียกเป็นทุกขลาภนะเป็นทุกขลาภไม่ใช่ลาภที่เลิศประเสริฐเจริญพร
หลวงตาครับ บางคนเนี่ยนะคะบอกว่าเขาเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่เผลอเลอไปทำผิดครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะ นั่งสมาธิหรือว่าไปบวชหรือว่าไปบวชชีพราหมณ์ค่ะเพื่อไถ่โทษหรือว่าไถ่บาปอันนั้นได้ไหมคะหลวงตา
เจริญพรบาปเนี่ยมันไถ่กันไม่ได้ เพราะมันเป็นเขาเรียกเป็นไม่ใช่เรื่องของ ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของที่ไปกู้เขายืมเข้ามาแล้วถ่ายได้แต่บาปเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเสริมเพิ่มเติมให้มากเมื่อรู้เราว่าเราผิดพลาดไปแล้วก็หยุดชะงักแค่นั้นแล้วก็เริ่มสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีสืบต่อไปใหม่และชีวิตก็ จะได้สดใสเจริญรุ่งเรืองไม่ต้อง ไปคำนึงหวนคำนึงนึกถึงอดีตที่ผ่านมาเพราะอดีตเนี่ย เราไม่สามารถจะแก้ได้ แต่ว่าในปัจจุบันเราสามารถที่จะทำอะไรเป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมกับประเทศชาติกับศาสนาได้นั่น เริ่มต้นกันใหม่ที่แล้วนั้นอดีตเนี่ยเราไม่สามารถจะแก้ได้และไม่สามารถจะลบล้างได้ แต่ว่าเราสามารถจะสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่วได้เจริญพร
หลวงตาคะ แล้วเราจะมีวิธีการเตือนตัวเองหรือว่าเตือนคนรอบข้างอย่างไรคะว่าไม่ให้หลงผิดหรือว่าไม่ให้กระทำผิดนะคะหลวงตา
เจริญพร การที่เราจะ ไม่ให้หลงผิดกระทำผิดก็ต้องมีสติสติคือ ระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้ตัว เมื่อเรารู้ตัว มีสติระลึกลึกได้ก็อ๋อนี่ อาจจะผิดพลาดไปสิ่งนี้ไม่ดีเราก็ไม่ไปกระทำอย่างนั้นแล้วก็ตักเตือนบุคคลข้างเคียงบุคคลในครอบครัวว่าสิ่งนี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้เราไม่ควรกระทำควรจะกระทำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ไม่มีโทษแล้วก็ไม่คิดว่าจะไม่กระทำอีกคือสติสัมปชัญญะ มีสติระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆเจริญพร
การที่เราต้องมีสตินะคะหลวงตาเราควรจะต้องตั้งสติอย่างไรหรือว่าสวดคาถาอะไรหรือว่าตั้งนะโมเราก็สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะได้ค่ะหลวงตา
เจริญพรสติสัมปชัญญะเนี่ยแม้แต่ว่านะโมเราก็ต้องมีสตินะโมตัสสะภะคะวะโตสติสัมปชัญญะคือให้ระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆด้วยเนี่ยก็ด้วยการกำหนดลมหายใจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากหายใจเข้าหายใจออกระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆนั่นก็ทำให้มีสติได้ตลอดกาลตลอดเวลาเจริญพร
ค่ะ หลวงตาคะ ทราบข่าวว่าหลวงตาจะมีทอดกฐินใช่ไหมคะ
เจริญพร
ไม่ทราบวันไหนอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพร ทอดกฐินเนี่ย <coughs> ก็เป็นการละทานนะโยมเราจะทอดก่อนกำหนดก็ไม่ได้ หลังกำหนดก็ไม่ได้ต้องภายในวันแรม1ค่ำ เดือน11หลังจากออกพรรษาแล้ว1วันนะฮะฉะนั้นกฐินเนี่ยเป็นการละทานฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนวัดวารามต่างๆวัดใดยังไม่มีใครจองกฐินก็ ไปขอจองแล้วก็เปิดให้เป็นสามัคคีทางวัดก็จะได้จัดเชื้อเชิญเจริญพรโยมร่วมเป็นเจ้าภาพกันส่วนที่วัดหัวกระบือนี้ก็กำหนดทอดกันในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งตรงกับวันที่8พฤศจิกายนนะวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12วันลอยกระทงแล้วก็พิธีกรมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็จะมาจัดประกวดนางนพมาศประกวดกระทงแล้วก็ เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วมกันก็จะมี นักแสดงดารา นางงามหลายๆยุคหลายๆสมัยมาร่วมกัน มาร่วมด้วยช่วยกันนะนี่ก็ที่วัดหัวกระบือส่วนที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่หลวงตาไปสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โคกสำโรงก็ที่นั่นจะทอดกันในวันอาทิตย์ที่16ตุลาคมนะอาทิตย์แรกของเดือนหลังจากออกพรรษาแล้ว6วันเชื้อเชิญเจริญพรนักแสดงดาราไปร่วมนะทอดกฐินสามัคคีกันกับมิสไทยแลนด์เวิลด์นะวันที่16ตุลาคมนะการเรียนรู้เกษตรพอเพียงซึ่งขณะนี้ก็ขอเป็นโคกหนองนาโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ก็ขอเจริญพร
หลวงตาคะแล้วส่วนที่หลวงตากำลังพัฒนาอยู่ของวัดหัวกระบือล่ะคะหลวงตา ทางด้านหลังนะที่หลวงตามีการปรับปรุงพื้นที่อะค่ะหลวงตาทำเป็นโคกหนองนาเช่นกันใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรที่วัดหัวกระบือนี่ก็ด้านบริเวณด้านหลังวัดสุดเขตวัดก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ถมดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอก่อนแล้วก็จะจัดโครงการโคกหนองนาที่วัดหัวกระบือก็จะมีโครงการโคกหนองนาแล้วก็อนุรักษ์ส้มบางมดไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ ศึกษาเรียนรู้กันนะเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะถ้าพูดถึงวัดหัวกระบือคนจะนึกถึงอะไรคะหลวงตา
พูดถึงวัดหัวกระบือนี่ก็หลวงตาก็ขอชี้แนะว่าโยมต้องระลึกนึกถึงหลวงพ่อโต พระประธานในอุโบสถก่อนนะหลวงพ่อโตพระประธานในอุโบสถวัดหัวกระบือเนี่ย เป็นพุทธรูปที่อยู่คู่วัดหัวกระบือมา เป็นเวลาช้านาน200กว่าปีแล้วโยมก็จะจุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็จะกราบปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็ จะปิดทองพระอริยสงฆ์นะก็มากมายหลายองค์ด้วยกันและต่อจากนั้นก็จะไปกราบอธิษฐานขอพรท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าอุโบสถชุดนั้นก็เป็นสีเขียวสีแดงส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่บริเวณด้าน หลังอุโบสถอีกคู่หนึ่งคู่นี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณใหญ่พอสมควรสูง5 เมตรโยมมากราบอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้ โชคได้ลาภสมความปรารถนาแล้วโยมก็จะนำเอาสิ่งของเครื่องสักการะบูชามาถวายกันเป็นประจำโยมก็จะมากราบอธิษฐานขอพรแล้วได้สมความมุ่งมา่ปรารถนากันมาโดยตลอดเจริญ
หลวงตาคะก่อนที่จะจบรายการนะคะอยากให้หลวงตาฝากวัดหัวกระบือไว้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการณตอนนี้แล้วก็ขออนุญาตหลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการด้วยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนขอฝากวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ซึ่งขณะนี้กำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆแทนอุโบสถหลังเดิมหลังเล็กๆหลังนี้นะไว้ ในสายทานศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว โยมมีโอกาสก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400ตารางวาหรือว่ายังอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษายังไม่ออกพรรษาก็เชื้อเชิญเจริญพรโยมมารับองค์กฐินด้วยร่มต้นกฐินนะขณะนี้ต้นกฐินด้วยร่มกฐิน12ราศีประจำปีเกิดประจำวันเกิดก็ ทางวัดจัดทำไว้เรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าญาติโยมท่านสาธุชน มีกุศลศรัทธาจะมารับร่มกฐินและองค์กฐินไปตั้งไว้ที่บ้านบริษัทห้างร้านก็ต้องขอโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อม ทีมงานช่างกล้องช่างภาพมิตรไทยแลนด์เวิลด์ขอบารมีของหลวงพ่อโตในอุโบสถบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ และทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบพัฒนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่จะรับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร